เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 ที่ร้านเฮียอุ้ยข้าวต้มปลากระพงอาหารตามสั่ง ถนนวัฒนานุวงศ์เขตเทศบาลนครอุดรธานีได้ทำอาหารใส่ถุงแจกประชาชนจำนวน 300 ชุดโดยมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดไวรัสโควิด -19 มาเข้าคิว โดยมีเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสว่างเมธาธรรมสถานอุดรธานี ค่อยจัดระเบียบชาวบ้านที่มารับแจกอาหาร สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างตรวจวัดอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นายพรพจน์มาบุญหรือเฮียอุ้ยเจ้าของร้านข้าวต้มปลากระพงอาหารตามสั่งเปิดเผยว่าคนอุดรเราไม่ทิ้งกันโดยวันนี้ทำอาหารแจก 300 ชุดตนทำแบบนี้แจกมา 3 ปีแล้วสำหรับวันนี้เป็นวันเกิดของตนด้วยอายุครบ 34 ปีปกติจะทำอาหารไปให้เด็กกำพร้าเด็กพิเศษวัดหรือสถานที่พวกเราอยากไปทำสำหรับปีนี้ได้มาทำอาหารแจกผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แทนโดยก็มีผู้สนับสนุนวัตถุดิบมาให้เราหรือหากใครต้องการให้เราทำอาหารนำวัตถุดิบมาให้ จะไม่คิดค่าแรงและอุปกรณ์ในการทำเพื่อนำอาหารไปแจกประชาชนต่อสู้โควิด ก็อยากขอให้ทุกคนอย่าท้ออย่าถอย เราต้องฮึด
มาแจกอาหารครับผมมาช่วยพี่น้องคนไทยด้วยกันจังหวัดอุดร เพื่อสู้โควิด ให้กำลังใจทุกคนครับผมแล้ววันนี้ก็มีกับข้าวหลายอย่าง แต่ปีนี้จะน้อยหน่อย <laughs> ทุกปีจะเยอะ แต่ปีนี้จะน้อยก็จะมีไก่ผัดพริกแกงกะเพราแล้วก็ผัดถั่วงอกที่มีคนสนับสนุนมา แล้วก็จะมีเป็นไข่พะโล้มีคนสนับสนุนมาพักพวกเดียวกัน
ทั้งหมดกี่ชุดแจกประชาชน
ประมาณ 300ชุดครับ300ชุดว่าอันนี้ขั้นต่ำแล้วดูคนไม่ค่อยออกจากบ้าน แต่เราก็ต้องทำเหมือนเดิมครับผมเรื่องวันนี้เป็นวันดีครับ เป็นวันเกิด แจกทุกปีนะอันนี้ก็ปีที่3แล้วครับผม แต่ปกติจะไปแจกที่ตามบ้านเด็กกำพร้า บ้านโสด หรือตามวัดต่างๆครับผมครับ
ครบรอบวันเกิดใครครับ
<laughs> วันเกิดตัวผมเองครับผม
อายุครบเท่าไหร่แล้วครับ
34ครับผม แจกครับผม แจกทุกเดือนแต่จะไม่ใช่ที่หน้าร้าน อาจจะเป็นที่อื่นตามวัดตามสถานที่ที่ต้องการให้เราไป เราก็ไป หรือถ้าใครมีทุนอยากให้เราทำอาหารให้ เราก็ทำให้ฟรี แต่วัสดุของคุณ วัตถุดิบของคุณ อุปกรณ์ของเราเราทำให้ฟรีครับผม
แล้วในส่วนร้านของเรา ตามมาตรการป้องกันโควิด เราเปิดปิดเวลาไหนยังไงบ้างครับ
ปกติก็เปิด4 โมงเช้าปิด4 ทุ่มนะครับผมก็ เพิ่งให้นั่งที่ร้านได้วันที่2นี่ครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ขายเฉพาะใส่ห่อกลับบ้าน เราก็ป้องกันเราก็ช่วยกันป้องกันหยุดเชื้อเพื่อชาติครับผม
นางสาวสายสุนีคำหนักชาวอุดรธานีบอกว่าตนทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารในเขตเทศบาลนครอุดรธานีได้ค่าจ้างวันละ 300-400 บาทเมื่อโควิดระบาดรอบ 3 ร้านปิดตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนทำให้ตกงานไม่มีรายได้ ซึ่งตนต้องเลี้ยงลูกอายุ 2 ขวบต้องจ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟบางวันตนเองไม่ได้กินข้าวแต่ก็ต้องทนสู้ต่อไปตนก็กำลังหาหนทางช่วยตัวเองซึ่งวันนี้ตนรู้ว่ามีแจกข้าวฟรีจึงเดินทางมารับแจก อาหารชุดนี้สามารถประทังชีวิตได้1วันตนรู้สึกดีใจมากที่คนไทยไม่ทิ้งกันช่วงวิกฤตในตอนนี้
ตกงานค่ะ
ตกงานนาน
หนูทำงานกลางคืนค่ะ
อืม
ทำก็ไม่มีรายได้ไม่มีอะไรค่ะ
ตกงานมานานหรือยังครับ
ตกตั้งแต่วันที่ 10แล้วค่ะ
เดือนไหนครับ
เดือนเมื่อกี้นี่ค่ะ
รายได้แต่ก่อนแต่ละวันเดือนวันละเท่าไหร่
วันหนึ่งก็ได้รวมติปรวมเงินที่ใช้ทุกวันก็ได้วันละ300-400แต่ละวันนะคะ อันนี้ไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลยค่ะ
พอเราได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ไม่มี ก็ไม่มีค่ะไม่มีเงินใช้อ่ะพี่แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่พอด้วยเดี๋ยวค่าบ้านเดี๋ยวค่างวดรถค่ะ
มีเงินกินข้าวไหมครับ
แต่ละวันเหรอคะแต่ละวันก็แม่ส่งให้ใช้วันละ50
อืม
บาท ให้ใช้3 วันค่ะ
บางวันก็อดข้าวใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
เรามีลูกไหมครับ
มีค่ะ
มีลูกกี่คนครับ
มีลูกคนหนึ่งค่ะ
อืมกี่ขวบแล้วครับ
2 ปีค่ะ
อืมแล้วแฟนอ่ะ
แฟนไม่มีค่ะ
อืมแสดงว่าเราก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
ค่ะ
อืมอาหารมื้อนี้เราคิดว่า มันจะช่วย ประทังชีวิตเราไปได้กี่วัน
ก็วันหนึ่งอะค่ะพี่ <chuckles>
อืม
รู้สึกดีใจนะคะพี่นานๆมีคนมาแจกข้าวดีใจนะคะ ที่คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะพี่ ในช่วงวิกฤตนะคะพี่ วิกฤตแบบนี้นะคะ